เป็น Random นะคะ รักทางไกล สำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ค่ะ นานๆจัดความรักทางไกลให้นะคะ สำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้สถานการณ์ความสัมพันธ์ความรักของพวกคุณเป็นยังไงบ้างตอนนี้ ดูว่าเป็นพลังงานของคุณหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่แสดงว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลาหรือว่าไม่ใช่เมสเสจของคุณนะ ก่อนอื่นขอคนละหนึ่งไลค์หน่อยนะคะ เพื่อเป็นการเปิดข้อความค่ะ Justice ค่ะ ความสัมพันธ์เหมือนรอคอยความชัดเจนนะคะ หรือชัดเจนมาได้สักพักหนึ่งเราก็ได้นะ อืม เป็นความ รักที่แบบคิดถึง เป็นความรักที่แบบโหยหารอคอย <laughs> รอคอยอ่ะ เพราะว่าเป็น long distance เนาะ ก็ห่างไกลกันนะคะ มีการรอ มีการแบบสัญญากันแล้วว่า เออ รอกันนะ ดิวกันแล้วนะ ว่าจะแบบมาเจอกันรอ ได้แต่แบบเมื่อไหร่จะได้เจอกันอย่างเงี้ยเนาะ คิดถึงอ่ะ อย่างเงี้ย ความรักของเรา King of Swords ขึ้นมา ก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า เหมือนชัดเจนนะคะ คำไหนคำนั้นน่ะ เออ เหมือนแบบตรงๆ เหมือนชัดเจน เหมือนแบบ ไม่ได้มีอะไรที่แบบ เขาเรียกว่า นอกเหนือไปจากคำว่าความจริง Six of Pentacles นะคะ ถ้าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือน เกื้อกูลช่วยเหลือ support ด้วยนะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนตรงๆดีนะคะ แค่แบบว่า เราต้องรอคอยกันเท่านั้นเองนะคะ อืม เดี๋ยวนะ เป็นความสัมพันธ์ สี่ สี่ หก โอเค มาดูหน่อยนะคะ คนที่คุณถามถึงนะ ตอนนี้เขาเป็นยังไง ถ้าของคุณไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่แบบว่า ชัดเจน รอคอย support ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แสดงว่า เคสที่คุณถามถึงอาจจะยังไม่ใช่คำตอบ คำตอบนี้อาจจะยังไม่ใช่ของคุณตอนนี้นะคะ อ่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ คนที่คุณถามถึงนะ ตอนนี้ Four of Rods นะคะ ก็คือสี่คทา เขามีความมั่นคงนะคะ ในเรื่องของการงานระดับหนึ่งนะคะ หน้าที่การงานดี แล้วก็เป็นสไตล์เชิงผู้ใหญ่นะคะ อืม เป็นผู้ใหญ่มี เขาอาจจะผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว หรือไม่ก็ อาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีฐานะทางสังคม ที่ดีอย่างเงี้ยก็ได้ แต่เป็นคนที่มี มีคำว่าการศึกษาสูง หรือเป็นคนที่ชอบ เรียนรู้นะคะ เราก็จะเป็นคนที่คล้ายๆแบบชอบอยู่ติดบ้านโลกส่วนตัวสูง บางครั้งก็เหมือนจะใจเย็น แต่บางทีก็แบบว่า อารมณ์ร้อนอยู่นะ อย่างเงี้ยนะคะ อืม แต่เป็นคนที่แบบมีความมั่งคั่งร่ำรวยอะมีพื้นดวงของคำว่าความแบบมั่งคั่งร่ำรวย เป็นคนคือที่มีความเพียบพร้อมทางด้านฐานะการงานที่อยู่ที่อาศัยอย่างเงี้ยนะคะ อืม มาดูกับคุณเขาคิดกับคุณยังไงนะคะ หรือถ้าเขายังไม่มีตอนนี้หมอโบหมายถึงเขามีความพยายามนะคะ ที่จะเอาชนะที่มีพื้นดวงแห่งการแบบว่าประสบความสำเร็จในด้านแบบวัตถุแล้วก็ทางการเงิน แล้วก็เกียรติยศนะคะ พื้นดวงของเขาคนนี้ อ่า คนนี้ของคุณน่าจะเป็นชาวธาตุลมไหม อืม มีความเป็นธาตุลมธาตุไฟสูงนะคะ มาดูว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคนนี้ คือยังไง still listening นะคะ I listen to the music wow you share with me It's helped me to connect with you I thought we are apart แน่นอนแหละไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะคิดถึง ฉันคิดถึงแบบเพลงที่เธอเคยแบบแบ่งปันให้ฉันฟัง แล้วก็เหมือนมันช่วยมันช่วยเรา มันช่วยเขาได้มากๆเลยอะที่แบบในการเชื่อมต่อคุณกับเขานะคะ ทางด้านความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยให้แบบ เอ่อ ทั้งทั้งเขาเรียกไงทั้งสองทั้งทั้งสองเราอะนะนะคะ อืม คือเหมือนมันเป็น moment อะก็อย่างว่าแหละเนาะ <laughs> long distance คิดถึงยิ่งเพลงเพลงโปรดยิ่งแบบโอ้ยใจเรามันแบบ มันคิดถึงอะคุณ คุณมีเพลงโปรดประจำใจของกันและกัน ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นเพลงคู่ใช่ไหมหมอบอกว่าตัวเราเองก็สัมผัสได้นะคะ เวลาคุณฟังเพลงนี้รู้สึกว่ามันเชื่อมต่อคุณกับเขา มันเหมือนแบบเราได้อยู่ใกล้กัน มันเหมือนเป็นเพลงของกันและกันอะคุณ wow my dream นะคะ คุณคือคนที่มาอยู่ในความฝันของเขาอ๋อทำไมมันโรแมนติกอย่างเงี้ยคะ <laughs> คุณคือคนที่อยู่ในความฝันของเขา ฉันฝันถึงเธอนะ ฉันฝัน ฉันกำลังฝันอยู่เกี่ยวกับคุณในในตัวในตัวฉันฝันถึงคุณ เรามีอิสระมากในเรื่องของความรัก อยากจะอยู่ที่นั่นด้วยกันตลอดไป โอ้โห ฝันถึง คือในฝันพวกคุณแบบ happy มีอิสระได้ทำอะไรแบบตามใจอะไรเงี้ยเราได้อยู่ด้วยกันตลอดไปอ่ะ โอ้โห you are my dream เลยนะเนี่ย คนเนี้ย ขออีกหนึ่งใบ รู้สึกจะหวาน หวานเกินไปไหมเอา <laughs> I think หมอบอกรู้สึกว่าคนนี้เขาคลั่งรักคุณนะ ฉันคิดว่าฉันน่ะหมกมุ่นเรื่องของคุณ แล้วก็คิดถึงคุณตลอดเวลาเลย แล้วก็เหมือนแบบติดตาม ติดตามสองคุณเหรอ ติดตามโซเชียลคุณน่ะ เออ แล้วก็หวังว่าฉันจะได้เจอคุณนะคะโอ้ย เออ ก็แบบว่า เขาหมกมุ่นเรื่องของคุณมากนะคะ ส่องคุณส่องโซเชียลคุณคุยไม่พอยังจะส่องอีกต่างหาก <laughs> คนข้างรักเนาะ เออ เอาละมาดูสิคะว่า ถ้าบอกคุณได้เขาอยากจะบอกอะไรคะ เดี๋ยวเขารู้สึกยังไงกับคุณก่อนแล้วกัน เขารู้สึกยังไงกับคุณแบบ personal มองคุณยังไงคะ โอ้ เขามองคุณเป็นคนที่แบบเหมือนคู่ควรกับฉันอะเออ ฉันชอบคนเนี้ย เป็นคนที่ คลั่งรักนะคะ เป็นคนที่ เหมือนเขารู้ว่าเขาอะ ยังไงยังไงอะคุณก็โดดเขาก็โดดเด่น ยังไงยังไงเขาก็จะเป็นเบอร์หนึ่งของคุณให้ได้อย่างเงี้ย อืม แล้วเขาก็แบบจ้องคุณแล้วอยากจะเป็นเจ้าข้อเจ้าของคุณเป็นของกันและกันนะคะ หึงหวง แล้วเขาก็วางแผนอนาคตกับคุณไว้แล้วนี่เห็นไหม The Lover คุณเป็นคู่เขา เขาเป็นคู่คุณ เขาเขารู้สึกอย่างนี้กับคุณเลยนะคะ มันมีแรงดึงดูด ถึงบางครั้งอาจจะแบบว่าเราไม่ได้ทำกิจกรรมร่วมกันเนื่องจากคำว่า long distance นะคะ เออ มีบางอย่างที่อาจจะ ไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ โมเมนต์นั้นก็ตามอย่างเงี้ย อืม หรือบางทีอะ conflict มันก็คือระยะทางของพวกคุณนั่นเองปัญหา แต่แบบมันไม่ใช่ปัญหานะ เพราะยังไงอะเรารักกันเราเข้าใจกันเราแบบเป็นความรักที่มันผูกพันไร้ไร้เหตุผลไร้เงื่อนไขนี่นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะเขารักคุณเขาทนุถนอมคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม เขาอยากมีคุณในชีวิตคุณคือความฝันของเขา อุ้ยเลิศเลยเลิศเนาะนานๆจะเปิดได้โรแมนติกครั้งหนึ่งเนาะ อ่าสุดท้าย นะคะ สุดท้าย สิ่งที่ สุดท้ายเขาอยากจะทำอะไรกับความสัมพันธ์ของเราคะเขาอยากจะทำอะไรยังไงต่อ ว้าว เขาอยากจะทำให้คุณและเขาอ่ะมีความสุขแล้วก็แฮปปี้มากๆ ได้สมหวังนะคะ ได้ทำให้ความฝันนั้นเป็นจริง นี่ได้ปลดปล่อยการรอคอยนะคะ คุณกับเขาเนี่ยมันเหมือนพันธนาการเหมือนคู่กันมาก่อนนะคะ เขาสัมผัสถึงแล้วเขาเชื่อเรื่องอย่างนี้ด้วย King of Cup เป็นคนที่ไม่สามารถแยกกันและกันออก เป็นคู่รักสายจิตวิญญาณ นะคะ คนคนนี้มีความผูกพันกับคุณมาก่อนนะคะ เป็นคู่รักสายจิตวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็น คนในประเทศของคุณหรือว่าคนในที่ต่างประเทศก็ตาม คนนี้คือคาม่า คือคนที่คุณแบบ ต้องมาเจอ แล้วมันเป็นแบบคำว่ากรรมดี เพราะว่ามันเป็นเก้าถ้วย คือความสุข นะคะ ตามหากันเจอ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ทุกคนที่เจอคลิปนี้ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ